เรอัลเบติสสนใจยืมตัว ไทเรน มาลาเซีย แบ็กซ้ายดาวดับของแมนยู มาร่วมงานต่อจากแอนโทนี หลังจากปีศาจแดงบรรลุข้อตกลงกับเลเช่ในการคว้าแพทริกดอกู แบ็กซ้ายทีมชาติเดนมาร์ก ด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านยูโร บวกโบนัสอื่นๆ ห้า ล้านยูโร
แม้ไทเรลมาลาเซียจะหายเจ็บเข่ากลับมาเป็นตัวเลือกให้แมนยูได้แล้ว แต่ไทเรลมาลาเซียก็เพิ่งลงสนามไปแค่ เจ็ด เกมทุกรายการโดยได้เล่นในพรีเมียร์ลีกเพียง สาม นัด ซึ่งกุนซือรูเบนอโมริมยังนิยมใช้บริการดิโอโกดาโลกับนูแซมาเซราวีที่เป็นแบ็คขวาธรรมชาติมากกว่า เรื่องราวของไทเรลมาลาเซียกับแมนยูเกิดขึ้นเหมือนในหนังแอคชั่นสไตล์ฟุตบอล มาลาเซียถูกจับตามองเป็นอย่างมากหลังจากที่แมนยูดึงตัวเขามาจากเฟเยนูร์ดในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยความคาดหวังว่าจะมาเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งในตำแหน่งแบ็กซ้าย แต่แล้วไม่นานก็เกิดการเปลี่ยนแปลง เหตุผลหลักๆที่มาลาเซียไม่ได้ไปต่อกับแมนยูนั้นอยู่ที่การแข่งขันภายในทีม และฟอร์มการเล่นที่ไม่คงที่เขาเริ่มต้นได้ดี แต่เมื่อเวลาผ่านไปเจอคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกันที่มาแรง ทั้งลุคชอที่พัฒนาฟอร์มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงอาโนดาวโลที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งจนทำให้มาลาเซียมีโอกาสลงสนามน้อยลง ในช่วงที่เขาถูกส่งลงสนามบางครั้งก็ทำให้เห็นถึงความกระหายที่อยากพิสูจน์ตัวเอง แต่บางจังหวะก็เจอข้อผิดพลาดที่อาจทำให้โอกาสของเขาลดลงไปอีก จนสื่อและแฟนบอลเริ่มตั้งคำถามว่าแมนยูในยุคที่โค้ชอย่างเอริกเทนฮากต้องการนักเตะที่มีความเฉียบคมและคงเส้นคงวา มาลาเซียอาจจะพบว่าตัวเองไม่สามารถรับมือกับความกดดันนั้นได้ และการตัดสินใจไม่ให้เขาเป็นตัวเลือกหลักในทีมก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในที่สุด แฟนบอลมีการพูดถึงเรื่องนี้อย่างหลากหลาย บางคนก็รู้สึกเสียดายที่มาลาเซียไม่ได้รับโอกาสมากกว่านี้ เพราะพวกเขาเห็นศักยภาพของเขาตั้งแต่ตอนที่ย้ายมาจากเฟเยนูร์ด หลายคนรู้สึกว่าฟอร์มของมาลาเซียในช่วงเริ่มต้นนั้นดูดีและน่าจะพัฒนาได้ในอนาคต แต่ด้วยการแข่งขันที่สูงในทีมและโค้ชที่เลือกใช้ลุค ชอเป็นตัวเลือกหลักก็ทำให้เขาต้องรอโอกาสที่ไม่มาถึง บางส่วนก็วิจารณ์ว่าเขามีความกดดันในการปรับตัวกับสไตล์การเล่นของพรีเมียร์ลีก รวมถึงการขาดความมั่นใจในบางช่วงทำให้เขาไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ นอกจากนี้บางความคิดเห็นก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจของโค้ชที่ไม่ให้เขามีโอกาสพัฒนามากพอ อย่างไรก็ตามยังมีแฟนบอลบางส่วนที่เชื่อว่าเขาอาจจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในทีมอื่น หรือแม้กระทั่งในอนาคตหากได้รับโอกาสจากทีมใหม่ที่ให้เวลามากกว่านี้ จึงทำให้บรรยากาศของความคิดเห็นในกลุ่มแฟนบอลเป็นทั้งการเสียดายและการคาดหวังสิ่งดีๆในอนาคตของเขา